สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเชฟโรเลตโคโลราโดนะฮะ แซด เจ็ดสิบเอ็ด ครับผม คันนี้เป็น cab นะครับ จัดชุดโปรโมชั่นอีกแล้ว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม ในเซตเราทำกระบอกฟิวส์ครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ กันช็อตให้ด้วยนะ เก็บสายเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ มาดูใน system ครับ เช่นเคยที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะ ในเซตแบบนี้นะฮะ ประตูหน้า แปดหกสี่สี่ ฮะสำหรับ สิบสอง นิ้ว power สาม ตัวครับในเซตนี้ เริ่มที่ Head Unit ก่อนเลยนะฮะ ชุดนี้ Head Unit เป็นจอ Android เจ็ด นิ้วฮะ นี่ครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย pre เจ็ด band ครับผม โอเคเลยครับผม Power ตัวที่หนึ่งครับ สี่ Channel วี อาร์ Pro ฮะ ขับลำโพงประตู แปดหกสี่สี่ ฮะ งานซาวดำแดงนะครับ ฝังไฟใส่อะคริลิกทุกจุดฮะ โอเคครับผม มาดูตู้ฟาด สิบสอง นิ้วครับ แม่เหล็ก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ฮะ เริ่มที่แผงหลัง แปดหกสี่สี่ เช่นเคยครับผม Power สี่ Channel วี อาร์ Pro ครับ ขับแผงหลังนะครับ สำรองไฟด้วยครับบาร์ วี อาร์ Pro เช่นเคยครับ สองพัน วัตต์ตัวนี้ขับ สิบสอง นิ้วในตู้ฟาดครับ แม่เหล็กสองก้อนนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ฮะ แบบนี้ครับ ใหญ่โตมโหฬารครับผม สวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับ ดูยาวๆกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ฟังครับ โอเคเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับ ที่จะติดตั้งนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ พร้อมกับ นี่ครับ ชุดเครื่องเสียงจัดชุดโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ สอบถามมันเข้ามาได้ เรามีโปรดีๆนะครับ จัดชุดให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ